โฮมดีรับสร้างบ้านสุโขทัยสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาส่งมอบบ้านของคุณบอยและคุณหนิงกันค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านจาน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย หลังนี้นะคะ เป็นบ้านพักอาศัยชั้นเดียวสไตล์มินิมอลหลังคาทรงจั่ว พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ เก้าสิบห้า ตารางเมตร เราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในบ้านจะมีขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องโถง ถัดมาทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอกับห้องนอนที่มีขนาดกว้าง สิบสี่ ตารางเมตร สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ ในส่วนของพื้นลูกค้าเลือกเป็นกระเบื้องลายไม้วัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆ
วัส
ตั้งแต่ห้องครัวยันห้องน้ำ รวมไปถึงงานกระเบื้องต่างๆ และประตูนะคะ ทางบริษัทของเรานะคะ ก็จะพาลูกค้าไปเลือกถึงที่เลย ลูกค้าจะได้เห็นงานจริงและได้ทดลองสัมผัส ทางบริษัทเราจะคอยให้คำแนะนำลูกค้าการเลือกซื้อวัสดุและอุปกรณ์
ใน
ถัดมาก็จะเจอกับห้องครัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าตกแต่งไฟไว้ได้สวยมาก เราจะพาไปดูห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำหลังนี้ก็จะแยกเป็นโซนเปียกและโซนแห้ง สุขภัณฑ์ที่ลูกค้าเลือกเหมาะสมกับบ้านมากเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะคะ ก็จะแยกโซนเปียกและโซนแห้งเช่นกันค่ะ เราจะพาไปชมวัสดุที่ลูกค้าเลือกและบริษัทเลือกใช้กันเลยค่ะ หลังคาคอนกรีต เอส ซี จี สีเขียวอินทนิล โครงเหล็กมาตรฐานจากมอก ปูนโครงสร้างจาก ซี แพ็ค ไม้ระแนงไม้ตกแต่ง เอส ซี จี ฝ้าสมาร์ทบอร์ด เอส ซี จี ประตูและหน้าต่างไทยเมทรอนอลูมิเนียม กระเบื้องจากโฮมโปร สีทาภายนอกและภายในของ ที โอ เอ ก่อผนังด้วยอิฐแดงสามรู โฮมดีรับสร้างบ้านสุโขทัยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านค่ะ